สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหนวดหมึกเอ้ยโทษทีนะครับผมขออภัยหลายๆตำหมึกกระดองนะครับผมตำหมึกกระดองแซ่บๆนะครับผมเนาะ เห็นหนวดหมึกก็เลยว่าตำหนวดหมึกนะครับพี่น้องใส่สะตอคือเก่านั่นล่ะนะครับผักมีแค่สลัดคอสนะครับผมแล้วก็มีกระเทียมโทนลงไปนำเนาะพี่น้องเนาะเห็นมามื้อนี้พุ่นน่ะสะตอ จัดเต็มเหมือนเดิมครับ <coughs> แกะไว้ก่อนพี่น้อง มาครับพี่น้องมา ขออนุญาตซดน้ำนัวจักหน่อยแหน่เด้อครับเด้อ แซ่บมาก ใส่ขนมเส้นนำหน่อยหนึ่งครับ หาซื้อผักอยู่ไสก็ยาก ช่วงนี้ เพิ่นบ่เปิดร้านแหมพี่น้อง กรุบๆดีดี สะตอ กระเทียมโทน แซ่บอีหลีพี่น้อง สะตอเทื่อละ 5-6 เม็ด กินเม็ดเดียวมันบ่สะใจ ตำมื้อนี้นี่ บ่มีบักเขือเคียเด้อพี่น้อง ตำเลย แซ่บเหมือนเดิม เผ็ดอยู่ตัวนี้ เอาขนมเส้นใส่กระดอง สุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี้ บ่ค่อยคิดอยากปานใด <laughs> แต่ว่าบัดนี้คิดอยากก็เลยซื้อมาโดนๆเทื่อหนึ่ง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อิ่มแล้วครับ ขออภัยหลายๆ นะครับผม กินบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่อุดหนุนสินค้านะครับ บ่ว่าสิเป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง ปลาร้า แล้วก็ขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ ให้การตอบรับมาโดยตลอดนะครับ ขายมานี่ก็เกือบ แบรนด์ของผมเนี่ยเกือบ 1 ปีแล้วนะครับผม แต่ว่าขายให้อีกของเทพธิดาเนี่ย ขออภัยครับ 2-3 ปีแล้ว รวมกันก็ขายประมาณ 4 ปีแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณที่ยังอุดหนุนเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่เข้ามาด่า <laughs> ก็บ่ได้ ผมก็บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา ห่าลางคนบอกว่าลงทุนซื้อแนวกินมาออกคลิป มาเฮ็ดคลิปเลยติ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ คันเฮาบ่ซื้อของซื้ออิหยังมาเฮ็ดกินเนี่ย เฮาสิได้กินถ่ายคลิปติ บ่ว่าอิหยังก็ตามนะครับผม ในราคาที่ถูกที่แพง ก็ล้วนแล้วแต่เฮาต้องใช้เงินในการซื้อกินทั้งนั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ผมงงว่า เอ๊ะ เพิ่นต้องการอิหยังนะครับ คุณวีรศักดิ์ 1996 นะครับพี่น้อง เพิ่นต้องการอิหยัง คือเอาง่ายๆแหละ เพิ่นมองเฮาในแง่ลบ เพิ่นบ่มักเฮาแต่ใดแล้วล่ะนะครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้ว่านะครับ อย่างน้อยเพิ่นก็เบิ่งให้นะครับผม ก็เฮ็ดให้ผมได้เงินนะครับผม หรือว่าคันเบิ่งแล้วพี่น้องบ่โอเค ก็คือผ่านได้นะครับ อันนี้ผมบ่ได้ว่า บ่ได้ซีเรียสนะครับ คือเฮาเบิ่งแล้วเฮาบ่มีความสุข จักเฮาสิเบิ่งเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งแล้วผมอยากให้เบิ่งแบบ เบิ่งแล้วเฮามีความสุขกับมันนะครับ เฮาเบิ่งแล้วเฮากินข้าวได้ กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บจั่งซี้นะครับ เฮาก็จั่งเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่อันนี้คันเฮาเบิ่งแล้วเฮาเครียด เฮาสิเบิ่งเฮ็ดหยัง เฮาปวดสุขภาพจิตเจ้าของซื่อนะครับผมเนาะ อ่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ